certificate เป็นที่ระลึกก็ แจ้งไว้ ในช่องแชทได้เลยครับ ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องของท่าน นะครับ ในช่องแชทได้เลย แล้วก็ เดี๋ยวน้องจันเพนทำให้แอดมินของเรา <laughs> นี่ผมขึ้นหน้าจอแล้วเนาะทุกท่านครับ ก็ กราบสวัสดี พี่ๆน้องๆ ชาว Safety ทุกท่านนะครับ แล้วก็อาจารย์หลายท่านนะครับ พี่ๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ทุกท่านอยู่กับผมนะครับเสกสรร ปรีจิตนะครับ ก็ เป็นคอนเทนต์เปิดเป็นอีเวนต์แรกนะครับของปีเลยนะครับ ปี 2565 นะครับ ก็เลยชวนพี่ๆเนี่ยมาทบทวนนะครับ โทรศัพท์ผมดังนะ เดี๋ยวนะโทรศัพท์ผมว่าผมปิดแล้วนะ โทษทีครับ ปึ๊บ ปิดละ ก็ GHS ครับ GHS เนี่ย ชื่อเต็มของเขาเนาะ Globally Harmonized System of Classification and Labeling of Chemical โอ้โห ชื่อเขายาวจริงๆนะครับ เราก็เลยเรียกว่า GHS นะครับ GHS เนี่ยถูก เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อกำหนด เป็นข้อแนะนำ ของ UN นะครับ สหประชาชาติ ซึ่ง ประเทศไทยเราเองก็เป็นสมาชิกเนาะของ UN ด้วยนะครับ ก็เลยจะประเทศสมาชิกเนี่ยก็เลยต้องนำข้อกำหนด ที่ทางสหประชาชาติกำหนดขึ้นมาเนี่ยไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GHS หรือเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับ อันนี้ก็ผมก็เลยเอาเท้าความให้นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ พอปูพื้นนะปูพื้น สหประชาชาติเราก็เป็นประเทศสมาชิกเนาะโน่นเนี่ยเราก็เข้าตั้งแต่ปี 2489โน่นนะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้ก็มี 193 ประเทศนะครับ ที่เป็นประเทศสมาชิกอยู่นะครับ อย่าง WHO ใช่ไหม WHO เนี่ยเขาก็ทำงานเป็น อยู่ภายใต้ UN นะครับ FAO เนี่ยก็อยู่ภายใต้ FAO เนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้ ของ UN เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้อาจารย์โจเป็น co-host ด้วยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
เพราะว่า พอดีผมก็อาจจะไม่สะดวกที่จะเป็น co-host ให้ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงนะฮะ เป็น co-host ให้อาจารย์โจขอบคุณครับอาจารย์โจ กลับมาแชร์เหมือนเดิม ครับเรียบร้อยฮะ เอาละ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับเท้าความให้นิดนึงนะครับ ทีนี้ GHS คืออะไรนะครับ GHS คืออะไร GHS นี่เขาเป็นข้อกำหนดของสหประชาชาตินะครับเป็นการจำแนก ประเภทของสารเคมีนะครับเพื่อที่จะสื่อสารความเป็นอันตราย ผ่าน ผ่านฉลาก ภาษาไทยดีกว่าผ่านฉลาก ผ่านข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีหรือว่าเรียกว่า SDS นั่นแหละ นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเคยเจอไอ้หนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มใหม่สีม่วงๆเนี่ยนะ นี่ นะครับ หนังสือเล่มสีม่วงเนี่ยนะครับจะเป็นหนังสือ GHS นะครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณสัก 500-600 หน้า นะครับโดยเนื้อหาข้างในเนี่ยเขาจะมี อยู่3ส่วนหลักๆคือส่วนที่ว่าได้เรื่องของเนี่ยครับส่วนที่ว่าเรื่องของการจำแนกประเภทสารเคมี แล้วก็รูปแบบของ label หรือรูปแบบของฉลาก แล้วก็ตัวส่วนที่เป็น ว่าด้วยเรื่องของ SDS เป็น3ก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็น chapter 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 ไว้นะครับ ทีนี้ สหประชาชาติทำไมถึงทำเรื่องนี้นะครับ เท้าความให้อีกนิดนึงstory ที่มาที่ไปของเขาหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ระบบการจัดการเรื่องสารเคมีเนี่ยเขามีมาก่อนหน้านี้แหละก่อนหน้าของ GHS จะเกิดขึ้นนะครับ ตัว GHS เนี่ยตัวสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยนะครับ คือเขามีระบบที่เรียกว่า UN Class ที่เราเจออยู่บนรถไอ้บรรทุกนะ UN number อะไรพวกนั้นนะมันมีมาก่อนแล้ว มันมีมาก่อนเพราะว่า เรามีการ ขนย้ายสารเคมีเนาะ ขนสินค้าที่เป็นอันตรายเนี่ยโดยเฉพาะขนทางเรือทางบกทางอะไรมันข้ามประเทศกันไปกันมาเนี่ย มันก็จะเกิดอันตรายขึ้นฉะนั้นสหประชาชาติเองเขาก็ทำงานเป็นแบบ worldwide อยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ประมาณสักปี 90 นะ1990 เนี่ยองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนาะ ILO เนี่ยเขาก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะ ยุโรปก็จะมีข้อกำหนดแบบหนึ่งอเมริกาก็แบบหนึ่ง UN ก็แบบหนึ่งแคนาดาก็อีกแบบหนึ่งอะไรของเขาเนี่ย ทำยังไงแบบ จะดูแลผู้ประกอบอาชีพที่ทำงานกับสารเคมีได้ดีกว่านี้เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกสารเคมีต่างๆมันถูกส่งต่อมาจากต่างประเทศอย่างประเทศไทยเราก็นำเข้าสารเคมีต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ทำยังไงดีทาง ILO เขาเป็นคนริเริ่มขึ้นนะครับ ว่าเอ๊ะจะต้องมีระบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นอันเดียวกันดีไหม นะครับ ปี 1992 ใช่ไหมครับสหประชาชาติเขาก็มีการประชุมเนาะ UN เขาก็ประชุมนี่เขาก็รับลูกเลยนะครับ เขาก็รับลูก บอกว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองก็มีระบบ UN CAS ของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเขาก็เลยให้ทาง IOMC เนี่ยมาเป็นเขาเรียกอะไร เป็นหน่วยงานที่ต้องมาประสานต่อทำเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็ปีประมาณสัก ปี 2003 revision แรกออกมานะครับไอตัว GHS เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นจาก มันไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นแบบโดยคิดใหม่เลยเนาะมันไม่ได้ถูกขึ้นคิดค้นขึ้นมาใหม่เลยนะครับเขาถูกพัฒนาขึ้นจากระบบเดิมที่มีอยู่นะครับ ซึ่งพัฒนาจาก4ระบบหลักๆนะครับตามที่ผมใส่เข้าไปในสไลด์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับของ UN เนี่ยเขามีอยู่แล้ว นะครับ UN เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ไอ้เขาเรียกว่า Orange Book เนี่ยแหละครับไอ้หนังสือสีส้มของเราเนี่ยแหละฮะ แล้วก็แปลงร่างมาเป็นหนังสือสีม่วงเดี๋ยวนะผม ขออนุญาตใช้ปากกา นะครับ ของ UN เนี่ยเขาเดิมเขามีอยู่แล้วนะครับเขาก็มา เอามาเป็นตัวตั้งด้วยนะครับแล้วก็ของแคนาดาเขาก็มีระบบของเขาอยู่แล้ว ก็มาผนวกเข้าไปด้วยนะครับ ของ EU สหภาพยุโรปเขาก็มีอยู่แล้วนะครับก็เอามาผนวกเข้าไปของอเมริกาก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็รวมกันนะครับสี่สหายรวมกันก็ได้เป็นเล่มสีม่วงนี้ออกมานะครับ GHS ออกมานะครับ ในส่วนของ GHS เนี่ยนะครับตัวฉบับแรกออกมาเนี่ยออกมา ตกลงกันได้ปี 22 เนาะได้รับอนุมัติ 2002 นะครับ ปี 2002 ได้รับอนุมัติแล้วก็ ออกมาเล่มแรกก็ปีเป็น revision ปี 2003 แล้วก็มีการอัปเดต ทุกๆ 2 ปี นะครับ ทาง คณะ ทำงานเนี่ยเขาอัปเดตทุกๆ 2 ปีนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยล่าสุดเนี่ยที่ผมเช็คดูของเว็บไซต์เขานะเขาจะอยู่ ที่ปรับปรุง ครั้งที่ 9 เนาะ ฉบับที่ 9 แล้วปี 2019 แล้วนะครับ นี่ถ่ายรูปหน้าปกมา ฉบับที่ 9 แล้ว edition ที่ 9 แล้วนะครับ ก็ปี 2019 นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นที่มาที่ไปแล้วกัน เรียกว่าเป็นที่มาที่ไปของระบบ GHS นะครับ ไอตัว GHS เนี่ยเองเนี่ยขอบเขตของการใช้งานของเขาเนี่ยนะครับ คือประโยชน์ของเขาเนี่ยคือไม่ให้นอกจากจะคนที่จะมาทำงานเนี่ย ให้มีระบบเดียวกันเนาะทั่วโลกแล้วเนี่ยคนที่มาทำงานกับสารเคมีเนี่ยมันคือเวลาสื่อสารเวลาเรียนรู้เนี่ยมันจะได้ไม่มีหลายระบบ การสื่อสารการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้น อันนี้ประโยชน์กับคนที่ทำงานตรงๆเนี่ยได้อยู่แล้วล่ะ นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการขนส่ง การส่งไป ซื้อมาขายไปการด้านการค้าเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นระบบเดียวกันก็คุยกันง่ายขึ้น นะครับ แต่ว่าขอบเขตของการ ทำระบบของ GHS เนี่ย เขา ครอบคลุมพวกสารเคมีผลิตภัณฑ์เคมี แต่ว่าเขาจะไม่ครอบคลุมพวกประเภทยาเนาะ พวกอาหารพวก food additive พวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะไม่ได้ครอบคลุมตรงนั้นนะครับ พอมันมีตัวข้อกำหนดนี้เกิดขึ้นมานะครับ ในฐานะที่ไทยเป็นประเทศสมาชิกเนี่ย ไทยเองก็รับลูกมานะครับ รับลูกมา ไทยเองก็มาตั้ง คือทางคณะกรรมการวัตถุอันตรายของเราเรามีแต่เดิมแล้ว เพราะว่าเรามีพรบวัตถุอันตรายเนี่ยนะครับ ทีนี้ทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็มาตั้งเป็นคณะอนุกรรมการในการดำเนินการ GHS นะครับเขาก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะรัน เอาระบบ GHS มาใช้ในประเทศไทย นะครับ ก็เกิดโครงการขึ้นนะครับ โดยทางเจ้าภาพแล้วเรียกว่าเจ้าภาพมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับของทั้งกรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมวิชาการ การเกษตร ทางคมนาคมนะเพราะว่าต้องขนส่งด้วย แล้วก็เรื่องของอย.นะครับ ที่จะต้องเข้ามาดูแลพวก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคอน sumer ที่เราใช้กันตามบ้านตามอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวสารเคมีเนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรม พอมันออกมาเป็น product แล้วก็มีคนประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้ด้วยเนี่ย มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับประชาชนคนที่ไม่ได้เป็นผู้ทำงานนะครับ เป็นผู้ใช้งานโดยตรงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้เองเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นประเทศสมาชิกเนี่ย เราก็ต้องเอามาทำให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้น นะครับ ตอนปี 2555 นะครับ กระทรวงอุตสาหกรรม ก็เลยเอาเรื่องนี้มาประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมาย นะครับ เราเอา revision ที่ 2009 revision ที่ 3 เอามาเขียนเป็นกฎหมาย นะครับเป็นกฎหมายตัวนี้แหละตัวที่ผม mark ไว้ให้ท่านเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เป็นประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องของระบบ การจำแนก และการสื่อสาร ความเป็นอันตรายของวัตถุอันตรายพ.ศ. 2555 นะครับประกาศในราชกิจจาในปี 2555 เนาะวันที่ 12 มีนานะครับนี่ผมตัดผมครอปมาให้ดูนะครับ ผมครอปให้ดูนะครับ หลักๆก็คือไอตัวประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับ หลักๆนี่ก็คือบังคับผู้ผลิต หรือนำเข้านะครับ สารเคมีเนาะนะครับ ที่นำเข้าวัตถุอันตรายเนี่ย มันจะมี list รายชื่อวัตถุอันตรายอยู่เนาะ ก็จะมีบัญชีวัตถุอันตรายเนี่ย ก็คือมีสองคนเนี้ยนะครับที่ถูกบังคับก่อนก็คือผู้ผลิตแล้วก็หรือผู้นำเข้าวัตถุอันตรายเนี่ย จะเป็นสารเดี่ยวหรือสารผสมก็ตามเนี่ย เขาจะให้ทำตาม เอา GHS เนี่ยมาเขียนเป็นกฎหมายเนี่ยให้ทำตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมฉบับนี้ให้แล้วเสร็จ ถ้าเป็นสารเดี่ยวเนี่ยให้แล้วเสร็จใน1ปีถ้าเป็นสารผสมให้แล้วเสร็จใน5ปี นะครับ ไอ้คำว่าให้แล้วเสร็จก็คือเนี่ย ทำ3เรื่องนี้แหละเรื่องแรกก็คือจำแนก สารเคมีที่มีอยู่ในมือก่อน นะครับ ซึ่งการจำแนกเนี่ยก็ใช้ วิธีการจำแนกของ GHS เนี่ยแหละ ก็คือจำแนกความเป็นอันตรายทางด้านกายภาพ16ประเภทอันตรายด้านสุขภาพ10ประเภท อันตรายด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย2ประเภทเนี่ยจำแนกออกมาให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นก็มาดูที่ฉลากที่ติดกับภาชนะ นะครับก็จะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับฉลากที่ติดกับภาชนะอีกนะครับ ก็ต้องติดให้ได้ตามระบบของ GHS เขานะครับแล้วก็ อันที่3คือต้องจัดทำ SDS ด้วย ข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีเนี่ยหรือว่า Safety Data Sheet เนี่ยให้ได้ตาม ที่ GHS กำหนดไว้ด้วยนะครับต้องทำ3เรื่องนี้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ก็เกินมาแล้วเนาะตั้งแต่ปี55ปีนี้ก็ปี65แล้ว10ปีแล้วนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะ happy ending แล้วนะน่าจะทำไปแล้วนะครับก็เลยผมก็เลยมองว่า มันก็เป็นเรื่องเก่านะที่เอามาเล่าใหม่แต่ว่าในภาคปฏิบัติมันก็ยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็พี่ๆน้องๆหลายท่าน ก็อาจจะยังใหม่กับเรื่องนี้อยู่นะครับก็เลยเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นี่แหละให้พวกเราได้ ทบทวนนะครับหลายคนเคย เรียนรู้มาแล้วก็ได้ทบทวนอีกทีหนึ่งหลายคนที่ยังไม่รู้ก็อาจจะได้ไปต่อยอดนะครับ ตัว GHS เองเนี่ย อย่างที่ผมเล่านะมันมีอยู่3ก้อนในเนื้อหาของมันเนี่ยนะครับ ก้อนแรกมันเป็นเรื่องของตัวการจำแนก ประเภทนะครับ classification เนี่ยนะครับเป็นการจำแนกประเภท นะครับจากนั้นจำแนกออกมาแล้วนะครับก็ต้องเอาไปสื่อสารเนาะ สื่อสารนี่เขาสื่อสารผ่าน2รูปแบบก็คือรูปแบบที่เป็นฉลากกับรูปแบบที่เป็นข้อมูล SDS นะครับ นี่แหละไอ้ตัวหนังสือไอ้500-600 หน้าเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเรื่องพวกนี้แหละนะครับหลักๆอยู่เท่านี้แหละนะครับ ทีนี้ แต่ผมพาลงเนื้อหานิดนึงแล้วกัน <coughs> มาดูเรื่องของการจำแนกก่อนมาดูก้อนแรก พยายามจะย่อยให้มันเห็นภาพเนาะดูก้อนแรกก่อน ก้อนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการจำแนกความเป็นอันตราย จำแนกฮาซาร์ดนะ ตามระบบ GHS เขาแบ่งออกเป็น3ด้าน การจำแนกเนี่ย ถ้าเราไปอ่านในคู่มือเต็มเนี่ยเขาจะแยก เขาจะบอกว่าไอ้ตัว GHS เนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะใช้ในการประเมินความเสี่ยงนะเขาบอกไว้ เพราะว่า ตัวความเสี่ยงเนี่ยก็คือ มันต้องพิจารณาการคอนแทคด้วยการที่คนเข้าไปสัมผัสด้วยแต่ว่าไอ้ตัว GHS เนี่ยเขาจะจำแนกลักษณะของอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นจากสารเคมีตัวนั้นแต่ไม่ได้บอกความเสี่ยง บอกแค่ระดับความอันตราย นะครับถ้าเราได้ไปอ่านตัวคู่มือเขาเขาจะบอกอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นไอ้ที่ท่านเห็นอยู่ในกระดานเนี่ยมันคือลักษณะอันตรายของสารเคมีนั้นมันจะไม่ได้บอกความเสี่ยงนะ คุยกับเขา remark ไว้อย่างนี้นะก็เอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับคุยกันตามนี้ก่อนนะครับ ความเป็นอันตรายของเขาเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น3กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มทางด้านกายภาพ กลุ่มที่2เรียกว่าอันตรายด้านสุขภาพกลุ่มที่3คืออันตรายด้านสิ่งแวดล้อม ทีนี้ จาก3ก็ย่อยลงมาอีก ย่อยลงมาได้อีก กายภาพย่อยออกมาเป็นอีก17ประเภท สุขภาพย่อยออกมาได้ไปอีก10ประเภท อันตรายในสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งแวดล้อมย่อยลงมาอีก2ประเภท ในแต่ละประเภท เดี๋ยวบอกให้เห็นโอเวอร์วิวกันนะในแต่ละประเภทอย่างเช่น ประเภทวัตถุระเบิดอย่างเงี้ยย่อยได้เป็น6ประเภท6แบบอีก อย่างเงี้ยมันก็จะมีย่อยๆของมันอย่างนี้ ในแต่ละประเภทของมัน ให้ท่านความหนาของหนังสือมันก็เลยเยอะนิดนึงนะครับถ้าท่านไปอ่านหนังสือเนี่ย ท่านก็จะเห็นว่าหนังสือมันจะหนามากท่านก็ต้องพยายามอ่านให้เป็นเนาะไม่อ่านทั้งหมดนะครับอ่านเฉพาะเรื่องที่เราต้องการรู้เป็น concept เป็นก้อนๆก้อนก่อนครับ เอ๊ะทำไม นั่นดังบุ้งบิ้งบุ้งบิ้งจังเลย <laughs> ไปต่อนะฮะไปต่อ ความเป็นอันตรายทั้งด้านกายภาพนะครับ ความเป็นอันตรายด้านกายภาพนะครับ จะมีทั้งหมด17ตัวนะครับ ตัวทั้ง17ตัวเนี่ย ถ้าเราไปอ่าน อ่านในกฎหมายของกระทรวงอุตสาหกรรมมันจะมีอยู่16ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ท่านเห็นภาพก่อน ตัวที่17เนี่ยมันจะไม่มี ตัวที่17จะไม่มี ผมเอา revision ของ คือของเราที่ประกาศเป็นกฎหมายเนี่ย มันเป็น revision ปี 2009 ของเรานะที่เอามาประกาศเป็นกฎหมายเนี่ย ตอนนี้ตัว revision ตัวนี้มัน ปี 2019 นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นข้อกำหนดของ UN เนี่ย UN เขาเนี่ยเขาให้ประเทศสมาชิกเนี่ย เลือกได้นะครับเลือกเอาไปปฏิบัติได้เขาไม่ได้บังคับเต็มร้อยก็คือเลือกเอาไปปฏิบัติให้มันเหมาะสมกับประเทศของท่านประเทศแต่ละสมาชิก ของแต่ละที่บริบทเขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้น จะเห็นว่ากฎหมายในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะ อาจจะมีความแตกต่างในประเภทในแคตตากรีเล็กๆของเขาก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่า ตัวสหประชาชาติเองก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเอาไปเต็ม